สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตาม นะครับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออก กันก่อนนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางผมลงให้ เก้าสองศูนย์สามสี่นะครับชุดวิน มาดูผลออกนะครับผลออกออก เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เลขล่าง นะครับเลขล่างที่เล่นกันที่ ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับเขาใช้ที่หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับ หลักแสนกับหลักหมื่น ออกเก้าศูนย์นะครับ ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือห้ากับเจ็ด สามตัวบนแล้วก็สองตัวบนนะครับก็ออกเจ็ดสี่หนึ่ง สองตัวก็สี่หนึ่งนะครับ ของผมมีแค่สี่ศูนย์เนาะเพราะว่าแนวทางของผมผมเน้นที่เลขศูนย์ นะครับเน้นที่เลขศูนย์ซึ่งมันไม่เข้า เลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับมันไปเข้าล่างของฝั่งลาว ไปเข้าล่างฝั่งลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับ แต่ว่าใครนำไปวินก็เข้าเนาะเก้ากับศูนย์นะครับ มาตรงๆเลยเนี่ย เก้าศูนย์เข้าชุดนี้นะครับมันไปเข้าที่ล่างฝั่งลาวริมฝั่งโขง นะครับที่เขาใช้กันนะครับ ส่วนที่เล่นกันทั่วไปก็หลักพันกับหลักร้อยนะครับห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ดแนวทางผมหลุดครับ ถือว่าไปเข้าที่ฝั่งลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะนะครับ ที่เล่นทั่วไปก็ถือว่าหลุดนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับแนวทาง วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปด เดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยแค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบหรอกว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันนี้ชุดวินนะครับชุดวินผมลงให้ที่ สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม นะครับชุดวิน สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม เลขเด่นวันนี้นะครับ ตำแหน่ง ที่ผมใช้แล้วก็เน้นให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน ประจำนะครับก็จะเป็น เลขเด่น ผมให้ที่ หก กับหนึ่ง ครับได้หกกับหนึ่งนะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ประจำนะครับ ตำแหน่งคือสูตรเลขตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับ เลขหก ชุดวินตามนี้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบตัวที่ผมจับนะครับก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับชุดวินผมก็คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะครับ ผมได้เลขหกนะครับได้เลขหก เลขเด่น พอติดเลขหนึ่งแล้วผมเสียวเลขเจ็ดนะครับ เพราะว่าน่ากลัวหนึ่งกับเจ็ด ฉะนั้นก็ตำแหน่งเดิมนะครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะว่า สูตรตัวนี้นะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ตำแหน่งของผมมันก็เข้าแต่ว่าวัน งวดที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบห้า นะครับมันไม่เข้าทั่วไปเนาะมันไปเข้าฝั่งลาวนะครับก็เข้าของเขาเองเลยนะครับลาวพัฒนาเลขล่างของเขาตรงๆเลยเก้าศูนย์นะครับ เรามาดูตัวที่ผมเน้นให้นะครับจับให้ สี่ชุด จริงๆผมอยากจับให้ห้าชุดนะครับแต่มันจะเยอะไปเนาะเอาแบบเน้นๆไปเลยนะครับเน้นที่หก จับให้ที่ หก สาม หก สี่ หกสามหกสี่ หกเจ็ด นะครับ ให้แค่สามชุดนะครับหกสาม หกสี่หกเจ็ด ส่วนสามตัวนะครับผมจับให้ที่ หนึ่ง หกสาม แล้วก็ เจ็ด หกสาม จับไปสองชุดแค่นี้แหละเนาะนะครับสำหรับสามตัว วันจันทร์นะครับวันจันทร์ จริงๆแล้วแนวทางของผมผมจะระวังเลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องนะครับ ผมคิดว่า ถ้ามันไม่เบิ้ลก็พี่น้องถ้าเบิ้ลก็เอาเลขเลขเด่นมาเบิ้ลนะครับก็มีหกหกหนึ่งหนึ่งก็ระวังเจ็ดเจ็ดด้วย นะครับ ถ้าเป็นเลขพี่น้องนะครับ ก็ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็คือชุดนี้นะครับหกเจ็ดพี่น้อง แต่แนวทางของผมผมเน้นไปที่หกสามนะครับ หกสามนะครับ จุดรองก็หกเจ็ด ครับสามชุดเนาะนะครับก็เอาแบบเน้นๆก็มีแค่นี้นะครับก็ติดทั้งหมดแหละนะครับ จะสลับตำแหน่งก็ได้นะครับจะเป็นสามเจ็ดหกก็ได้นะครับสามเจ็ดหก ครับ ตัวที่น่าเล่นที่สุดพี่น้องน่าจะเป็นวันนี้ตัวนี้เนาะเจ็ดหก หกสาม แค่นี้นะครับเลขหกนะครับ ผมก็ไม่อยากจะแนะนำไปเพิ่มเติมนะครับ วันนี้มันได้หกทั้งเจ็ดถ้าแยกเป็นเลขเด่นจริงๆมันได้สี่ตัวนะวันนี้ หกระวังเก้าหนึ่งระวังเจ็ดนะครับฉะนั้นก็เอาแค่นี้เลยนะครับไม่ต้อง ยกย้ายนะครับ ให้เจ็ดเป็นตัวประกบแล้วกันนะครับ ผมจับได้ที่หกสามหกสี่หกเจ็ด นะครับหกสามหกสี่หกเจ็ดส่วนเลขเด่นอีกตัวถ้าท่านจับหกชุดนะครับก็จะเป็น หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด คือเลขเด่นอีกตัว นะครับ ครับแนวทางก็มีแค่นี้เนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ